วันนี้เราจะทำ กุ้งอบวุ้นเส้นกันนะครับ อันนี้เตรียมเครื่องก่อนนะ มีกุ้ง อันนี้แช่ฟรีซไว้ เดี๋ยวรอละลายก่อน แล้วก็อันนี้อะไร หมูสามชั้น ต้นหอมผักชี วุ้นเส้นอยู่ไหนอ่ะ
เส้นแช่
วุ้นเส้นเดี๋ยวเราไปดูวุ้นเส้น วุ้นเส้นแช่น้ำไว้ วุ้นเส้นแช่น้ำ เตรียมทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ นี่อันนี้อุปกรณ์ เรามีหม้อนี่ หม้ออบ วุ้นเส้น ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
น้ำมันนิดเดียว
โอเค ต่อไปก็คือเราเตรียมกุ้งไว้แล้วนะ นี่กุ้งที่เราจะใช้อบวุ้นเส้น แล้วก็อันนี้ หมูเอาไว้รองข้างล่าง เพื่อไม่ให้มันไหม้นะคะ อันนี้กุ้งอ่ะ แล้วแต่เลย เราอยากใส่กุ้ง ใส่ปู ใส่เบคอนก็ได้นะ เคยเห็นที่อื่นเขาขายใส่เบคอน แล้วก็ใส่ได้ทุกอย่างอ่ะ แล้วแต่เราอยากจะใส่ อ่ะ ขั้นตอนต่อไป ก็คือ เอา หมู ขิง ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะ หมูขิง พริกไทยเม็ด รากผักชี ใส่ลงกระทะเลย แต่วันนี้เราจะอบในกระทะกันนะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ากุ้งเยอะ เดี๋ยวหม้อที่เตรียมไว้มันจะไม่พอ เราก็เลยต้องอบในกระทะนะจ๊ะ อันนี้ก็ผัดให้มันเข้ากันก่อนเนาะ อันนี้เราต้องปรุงอะไรไหมอ่ะ ไม่ต้องปรุง
ไม่ปรุง รวนให้หอม
อันนี้รวนให้หอมๆ เพื่อเตรียมเป็นการรอง วุ้นเส้น ให้อยู่ชั้น ต่อจากชั้นนี้ นี่ก็จะรวนๆให้มันนัวๆไปก่อน ไม่ต้องให้มันสุกนะ ก็ให้มันประมาณนึงอ่ะ ให้มันหอมๆ ให้มีกลิ่นหอมของ พริกไทยขิงอะไรขึ้นมา วันนี้เราใช้กระทะเหล็กอบกันเลยจ้า เสียงกระทะนี่ แค่เสียงกระทะก็ฟินละ ก็ผัดให้มันเข้ากัน ประมาณสักเนี่ยค่อนข้างสุกนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับสุกแบบสุกสนิทเลยอ่ะ เสร็จแล้วทำอะไร
ไม่ปรุงไม่ปรุง
เสร็จแล้วกุ้งใส่นะจ๊ะ กุ้งวางไปเลยตามตำแหน่งที่ต้องการ เรียงให้สวยงาม แต่พอเวลากินแล้วก็ไม่สวยงามนะ โอเค แล้วก็ใส่ตามนี้ ใส่กุ้งไปแล้วนะ ต่อไปเราจะเอา วุ้นเส้นลงเลยจ้ะ วุ้นเส้นที่เมื่อกี้เราพักไว้อ่ะ
มีซอส
เป็นชั้นบนคลุกซอสคลุกทุกอย่างที่เมื่อกี้เราคลุกกันไว้อ่ะนะคะ แล้วก็ ใส่วุ้นเส้น โอเค ปกคลุมเอามาให้มันคลุมให้มันทั่วนี่นะ ได้ขิงเอาขิงลงให้หมด แล้วเราก็จะอบมาเดี๋ยวเอาช้อนมาเขี่ยขิงออกให้หน่อย
ปิดวิดีโอ เดี๋ยวพี่ทำเอง
โอเค ก็แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะอบมันไว้ ก็เอาฝามาปิดสิ
อ่ะเดี๋ยวพี่จัดการเอาจะปิดเลยเหรอ
เราต้องทำอะไรต่ออีกไหมอ่ะ
ไม่แล้วก็ปิดฝาอย่างเดียว
โอเค แล้วก็อบมันไว้ เอาฝามาปิดได้เลยนะจ๊ะแบบนี้ โอเค อันนี้เราต้องรอกี่นาที
ประมาณ10 นาที
โอเค เดี๋ยว10 นาที แล้วเรามาดูผลงานกันนะครับ โอเค ระหว่างที่เรารอกุ้งอบวุ้นเส้นอยู่ในกระทะนะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะจ๊ะ อันนี้คือพริกขี้หนูสวน เม็ด เอาแบบความเผ็ดแล้วแต่เราเลยนะ ว่าเราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย มะนาว แล้วก็กระเทียม กระเทียมไทยกลีบเล็กนะ มันจะทำให้หอม แล้วก็มีน้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลาที่เราจะใส่ แล้วก็มีน้ำตาลทราย ที่บ้านใช้น้ำตาลทรายแดงนะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มกันละ เถิบอันนี้ออกไปหน่อยดิงั้นก็เถิบครกไปทางโน้น ใช้ครกหินนะ ครกหินจะทำให้มันละเอียด และก็ตำแล้วมันจะมันกว่าครก มันจะมีครกอะไรอีกแบบหนึ่ง
ครกไม้ครก
ครกไม้อะ สากไม้ มันจะตำไม่ละเอียดเท่าสากหินนะ โอเค กระเทียมก็1ถ้วยนะ ตำไป ตำกระเทียมก่อนนะจ๊ะ เพิ่งเอาพริกใส่ เดี๋ยวจะกระเด็นใส่ตา ทีละอย่าง ต่อไปก็ ใส่พริกขี้หนูสวนที่เราเตรียมไว้ ใส่หมดเลยนะ เพราะว่าเรากินเผ็ด แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบเผ็ดจี๊ดๆก็ใส่เท่าที่ตัวเองทานได้อ่ะ อันนี้เราชอบเผ็ดเราก็จะใส่ให้หมดเลย แล้วก็ตำให้มันเข้ากันกับกระเทียมนะ เอามือปล้องไว้หน่อยนะ ไม่งั้น กระเด็นเข้าตาไม่รู้นะจ๊ะ ตำไป ตำไปเรื่อยๆ เอาให้ละเอียดประมาณ แต่ไม่ต้องละเอียดแบบป่นปี้นะ ละเอียดให้มันพอมีพริกไว้กินแซมๆตอนจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ มันจะอร่อยขึ้น เห็นไหมใช้โครกหินแล้วมันจะแบบละเอียดไวขึ้นอ่ะ มันเหมือนความหนักแน่น มันทำให้มันละเอียดเยอะดี โอเค ก็จะได้เผ็ดๆตามที่เราต้องการแล้วนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยมะนาวนะจ๊ะ มะนาวน้ำปลา น้ำตาล แล้วแต่ชอบเลย ใครชอบเปรี้ยวนำก็ใส่มะนาวเยอะ ใครชอบอมหวานหน่อยก็ใส่น้ำตาลเยอะนิดนึง ก็ทำให้มันให้ได้รสที่เราต้องการน่ะ ชิมไป ต่อไปก็ใส่น้ำปลาก่อน อันนี้ของเราใส่เท่าไหร่กี่ช้อนจ๊ะ
ประมาณ3
ของเราใส่3ช้อนเลยจ้า เพื่อความเข้มข้น 3ช้อน แล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลทรายแดงนะ น้ำตาลใส่สอง โอ้โห 3ช้อนชา
3 ช้อนชา
โอเค คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนนะ ตำให้มันตำเบาๆอีกสักหนึ่งรอบ คลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้าโอเค ต่อไปก็จะใส่มะนาวนะจ๊ะ มะนาวนิดแล้วแต่เราเลยนะ เราชอบเปรี้ยวนำเราก็ใส่มะนาวเยอะ ชอบรสอะไรเราก็ใส่อันนั้นเยอะนิดนึง แล้วแต่คนรับประทานเลย เอาให้อร่อย จะกินทั้งทีเราต้องกินให้อร่อย อันนี้ก็บีบมะนาวตามนะจ๊ะ บีบอย่าต่ำมากเนอะ เดี๋ยวมันจะขมนะ เราก็ต้องยกมะนาวสูงนิดนึง คั้นมันเข้าไป อันนี้ที่เราใช้ 2ลูกนะ แต่เดี๋ยวเราจะชิมรสดูก่อน ถ้าได้รสชาติอย่างที่เราต้องการแล้วเราก็ โอ้ย น้ำมะนาวกระเด็นจ้า โอ้ย กระเด็นหมดแล้ว อ่ะบีบเข้าไป เอากุ้งอบวุ้นเส้นเราได้เวลาแล้วนั่นน่ะนะแต่เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ถ้ามันยังไม่สุกหรือ
ปิดแก๊ส
ยังไม่ ได้ตามที่เราต้องการเท่าไหร่เราก็อบต่อได้นะเดี๋ยวเราเดินไปดูอันนี้คลุกเคล้าไปนะจ๊ะ
ไปปิดแก๊ส
เดี๋ยวเราจะไปดู
ปิดแก๊สเลย
อันนี้ได้ละเราก็ปิดแก๊สเลยแล้วเราก็คามันไว้อย่างนี้ก่อนนะ
มาดูนี่
ตอนนี้เราก็ มาดู แป๊บหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้เราได้แล้วเราเปิดแล้วเราใส่ต้นหอมผักชีโรยไว้ โอเคอบต่ออีกสักกี่นาทีจ๊ะ อบต่ออีกสักแป๊บหนึ่งสักนาทีหนึ่ง
ไม่ได้เปิดไฟปิดไฟ
แต่เราปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะแก๊สเราปิดเรียบร้อยแล้วแล้วก็อบอันนี้ ต่อเดี๋ยวเราจะมา ดู
ชิม
น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา เดี๋ยวเราชิมรสกันนะถ้าได้รสตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะเคลียร์
ใส่น้ำต้มสุกไหม
ใส่น้ำต้มสุกนะจ๊ะเพิ่มนิดหน่อยให้มันมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป
เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนิดนึง
เราลองชิมกันก่อนไหม ขอเอานิ้วแตะเพราะนิ้วเราล้างแล้วบ้านเราเอง ใส่น้ำปลาอีกหน่อย อันนี้คือแล้วแต่เราเลยนะแบบแล้วแต่เราเลยว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็ปรุงเพิ่มไปได้แต่ว่า basic มันก็จะใส่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่งนะแล้วเราก็ชิม ใหม่ชิมจนกว่าเราจะชอบรสที่เราต้องการ มะนาวอีกไหม
ประมาณนี้
เราชอบเปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวเบาๆ อ่ะ โอ้โหแต่เราแบบแต่เผ็ดแล้วอะ เผ็ดได้เผ็ดได้ เม็ดเด้อ โอเค บีบเข้าไปเลยจ้ะ ลิงชิมดิจะชอบแบบนี้เปล่า ขอชิมหน่อยค่ะ โอเคแล้วปะ โอเคยัง โอเค อีกนิดยังไม่สะใจจ้ะ เฮ้ยไม่ต้องใส่แล้วน้ำตาลแกว่าหวานแล้วนะ
เนาะ
มันนัวแล้ว
ใช่พอ ใส่ถ้วย
โอเค แค่นี้ นี่ได้รสที่เราต้องการละ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย โอเค สำเร็จ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรา อันนี้พอทำเสร็จแล้วเราก็ใส่หม้ออบจ้า หม้ออบวุ้นเส้น อันนี้เราจะเปิดแล้วนะจ๊ะ ว้าว so good เคลียร์ผักทิ้งนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกุ้งอบวุ้นเส้นมื้อเช้าของเรา เรากินแต่แค่นี้แหละ ข้าวไม่ต้องกิน แค่นี้ก็อิ่มแล้ว โอเค เดี๋ยวจะมีคำอธิบายเล็กๆน้อยๆในใต้คลิปแล้วกันเนาะ งั้นตอนนี้เราขอมัมก่อนนะจ๊ะ เวียบ